สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ วิชาสุขศึกษานะคะ เราจะเรียนเรื่องการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 บอกอาการของการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อที่ 2 เสนอการปฏิบัติตามคำแนะนำเมื่อเกิดการบาดเจ็บ ข้อที่ 3 ตระหนักถึงอันตรายที่อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะคะ นักเรียนคิดว่าแอลกอฮอล์ล้างแผลกับน้ำเกลือล้างแผลมีความแตกต่างกันอย่างไร ทราบไหมคะ คุณครูจะพาไปดูนะคะ แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แอลกอฮอล์ล้างแผลใช้ทำความสะอาดสิ่งสกปรกบริเวณรอบปากแผล นะคะ สำหรับน้ำเกลือล้างแผลใช้ทำความสะอาดแผลได้โดยตรงนะคะ เห็นความแตกต่างหรือยังแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดรอบๆแผลนะลูกนะ ส่วนน้ำเกลือใช้ทำความสะอาดแผลได้เลยนะคะ คราวนี้หนูก็จะใช้ได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเคยได้รับบาดเจ็บหรือไม่ เกิดจากสาเหตุใด เคยไหมลูก หลายคนเคยได้รับบาดเจ็บนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยเลยก็ได้ อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เช่นอะไรบ้างคะ หกล้ม ลื่นล้ม ตกบันได จักรยานล้ม หลายๆอย่างเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะนักเรียน มีดหรือของมีคมนั่นเองนะคะ มันก็จะบาดมือถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวังนะคะ ทำให้เราเป็นแผลนะคะ สำหรับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก็คือไงคะ เนื่องจากมันเป็นของมีคมนะคะ มันก็จะไปบาดที่เนื้อเราถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวังนะคะ เรียกว่าการถูกมีดบาดนั่นเองนะคะ ซึ่งอุปกรณ์มีดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในครัวใช่ไหมคะ หรือบางทีเราไปใช้ปอกผลไม้เราก็จะถือออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้อะไรคะ อ้าวรังผึ้งนั่นเอง มีตัวผึ้งด้วยเห็นไหมคะ ผึ้งมันทำไมเอ่ย มันต่อยนะคะ ถ้าเราไปแหย่รังผึ้งเห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าไปแหย่หรือไปขว้างหรือไปเล่นที่รังมัน มันก็จะหวงรังของมันนะคะ มันก็จะมา กัดแล้วก็ต่อยเรานะคะ จะมีเหล็กในอยู่ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ควรไปแหย่หรือไปขว้างรังของมันนะคะ เนี่ยพอไปโดนรังของมันนะมันก็เป็นไงคะมันก็จะหวงรังของมันมันก็จะบินออกมาเพื่อว่าป้องกันรังของมันนะคะเจอใครมันก็ต่อยหมดเลยคราวนี้ นะคะ คราวนี้ อันนี้อะไรคะสนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นมีอันตรายไหมลูก มันก็มีอันตรายเราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเพราะว่ามันอาจจะมีความสูงนะคะหรืออาจจะ อุปกรณ์ชำรุดหรือว่าเป็นไงคะ ถ้าเราแย่งกันเล่นมันก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ การหกล้มนะคะการหกล้มก็จะเป็นอุบัติเหตุที่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะคะ เราต้องระมัดระวังนะคะไม่วิ่งขึ้นลงบันไดหรือสนามเด็กเล่นเราก็ต้องระมัดระวังในการเดินการวิ่งนะคะ ตรงไหนที่มีน้ำเฉอะแฉะเราก็ต้องระวังลื่นนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะอุปกรณ์เราก็ต้องสำรวจก่อนเล่นด้วยนะว่าอุปกรณ์ชำรุดหรือไม่นะคะถ้าอันไหนมันชำรุดเราก็ต้อง รีบแจ้ง ผู้ปกครองนะคะ แล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่เล่นนะคะ หากเราใช้ชีวิตประจำวันอย่างประมาทนะคะนักเรียนอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บ เมื่อเกิดการบาดเจ็บจำเป็นต้องรู้จักวิธีการดูแลตนเองนะคะและปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ใหญ่หรือแพทย์ เพื่อไม่ให้อาการบาดเจ็บรุนแรงมากขึ้นและหายจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าบางทีอุบัติเหตุเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะอุบัติเหตุเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันได้คาดคิดเราก็ต้อง ดูแลตนเองนะคะระมัดระวังนะคะ มาถึงกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกลักษณะการบาดเจ็บให้สัมพันธ์กับข้อควรปฏิบัตินะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานให้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณครูก็จะมีตัวอย่างของการบาดเจ็บนะคะแผลฟกช้ำแมลงสัตว์กัดต่อยแผลจากของมีคมแล้วก็แผลถลอกนะคะ ให้นักเรียนเลือกเอาไปเติมนะคะให้ถูกต้อง และอีกอันนึง <coughs> นะคะ การบาดเจ็บจากของมีคมการบาดเจ็บจากแมลงกัดต่อย นะคะ การบาดเจ็บจากการพลัดตกหกล้มนะคะแผลฟกช้ำ นี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับใบงานที่2นะคะให้นักเรียนเขียนชื่ออุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการปฐมพยาบาลโดยตรงกับลักษณะของอาการบาดเจ็บนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งคุณครูในห้องส่งงานนะคะ